บทที่ 7 เมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์ แกรก แกรก เสียงฝีเท้าเดินผ่านโพรงหญ้าออกมาก่อนจะปรากฏเป็นชายหนุ่มรูปร่างองอาจหน้าตาคมเข้ม ในที่สุดหยางอี้ก็มาถึงจุดหมายแรกของเขา ถึงเสียทีเมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์ หยางอี้เร่งเดินไปเบื้องหน้า รอบด้านมีผู้คนเดินกันอยู่พลุกพล่าน เหล่าพ่อค้าต่างยืนต่อแถวเพื่อผ่านด่านตรวจเข้าเมืองตามธรรมเนียมปฏิบัติ ใช้เวลารอไม่นานก็มาถึง หยางอี้มองไปยังด้านหน้าประตูเมืองที่มีชายวัยกลางคนแต่งชุดทหารนั่งประจำจุดตรวจอยู่ ก่อนจะเดินเข้าไป เจ้าชื่ออะไร มาจากไหน และมาเพื่อทำอะไรที่เมืองนี้ สวัสดีพี่ชาย ข้าน้อยนามว่าหยางอี้ เดินทางมาจากเมืองธาราสวรรค์ เพื่อจะไปยังเมืองหลวง หัวหน้าทหารยามหัวเราะเสียงดัง ก่อนที่เขาจะเหลือบมองไปเห็นแหวนมิติที่มือของหยางอี้ ซึ่งทำให้ดวงตาของเขาหรี่เล็กลง อีกทั้งการแต่งตัวของหยางอี้นั้นยังดูเป็นลูกคนรวยอีกด้วย ฮ่าฮ่า เจ้าเด็กน้อย เด็กน้อยเช่นเจ้าจะเดินทางไปยังเมืองหลวงด้วยตัวคนเดียว จงบอกความจริงมาอย่าได้เล่ห์ลิ้นกับข้า เมื่อได้เห็นท่าทีของหัวหน้าทหารยาม หยางอี้พลันขมวดคิ้วก่อนจะเอ่ยด้วยท่าทีที่ต่างจากเดิม ที่ข้ากล่าวไปนั้นเป็นความจริง เหตุใดเจ้าจึงหาว่าข้าโกหก บัดซบ เจ้าเด็กนี่ หากเจ้ายังปากแข็ง ข้าจะส่งเจ้าเข้าคุกซะ ด้วยวาจาที่หยางอี้กล่าวออกมานั้นทำให้ทหารยามโกรธเป็นอย่างมาก ตัวเขานั้นมีแต่คนเคารพ การจะผ่านเข้าเมืองนั้นทุกคนต้องก้มหัวให้เขา ดังนั้นเขาจึงใช้อำนาจของเขารีดไถผู้คนที่ต้องการจะเข้าเมืองอยู่เป็นประจำ <laughs> เจ้าต้องการจะขู่ข้า ข้าไม่ได้ทำอะไรผิด เหตุใดข้าจะต้องเข้าคุก หยางอี้กล่าวออกมาด้วยท่าทีเย็นชา สายตาของเขาแปรเปลี่ยนไปเล็กน้อย ขณะที่จ้องมองไปยังชายในชุดทหารเบื้องหน้า เจ้าเด็กนี่ อวดดีนัก เดิมทีข้าเพียงจะรีดไถมันเล็กน้อย แต่เมื่อมันอยากลองดีกับข้านัก ก็ดี ที่ประตูเมืองแห่งนี้ ข้าคืออำนาจสูงสุด ทุกอย่างถูกตัดสินโดยข้า ทหาร จับมัน ทหารยามนับสิบคนเริ่มวิ่งไปรุมล้อมหยางอี้ เป็นเหตุให้ผู้คนเข้ามามุงดูกันเป็นจำนวนมาก เฮ้อ เป็นเพียงทหารเฝ้าประตู แต่กลับใช้อำนาจขู่เข็ญประชาชน หากเจ้าเมืองแห่งนี้รู้ ข้าสงสัยว่ามันจะเป็นอย่างไร หยางอี้ยกยิ้มแล้วกล่าวออกมาเสียงดัง แน่นอนว่าเขาไม่ได้มีความเกรงกลัวเลยแม้แต่น้อย อย่าลืมว่าสถานะของเขาเป็นเช่นไร ถึงแม้ว่าเขาจะหมกตัวอยู่ในจวนมาหลายปี แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าศักดิ์ศรีของเขาจะหายไป เจ้าเด็กนี่ หากข้าปล่อยให้มันรอดไปได้ ข้าต้องเดือดร้อนเป็นแน่ สามหาว เจ้าเป็นใครถึงกล้ามากล่าววาจาโอหังเช่นนี้ ทหารจับมัน ทันทีที่คำสั่งออกมา เหล่าทหารนับสิบคนต่างพุ่งเข้าไปเพื่อจับกุมหยางอี้ทันที แต่อย่างไรก็ตาม เรื่องมันไม่ง่ายดายเช่นนั้นเลย เพียงไม่นานเหล่าทหารยามต่างนอนร้องโอดโอยกันเป็นแถว ใบหน้าของหัวหน้าทหารยามตอนนี้พลันซีดเผือดก่อนจะเริ่มบิดเบี้ยว ตัวเขา ก็เป็นผู้ฝึกยุทธจึงมองออกว่าหยางอี้นั้นอยู่ในระดับก่อกำเนิดลมปราณ และด้วยอายุเพียงเท่านี้เขาจะต้องเป็นคุณชายมาจากตระกูลใหญ่อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ผู้คนต่างกำลังดูอยู่มากมาย หากเขายอมอ่อนข้อให้หยางอี้ จะทำให้เขาสูญเสียอำนาจไป และนั่นจะเป็นการตัดหนทางทำมาหากินของเขา
เจ้าเด็กอวดดีบังอาจมาทำร้ายทหารอีก ขัดขืนการจับกุม ตอนนี้โทษของเจ้านั้นมิใช่เพียงขังคุกอีกต่อไป
เมื่อพูดจบ เขาก็ปลดปล่อยพลังปราณก่อกำเนิดระดับ 5 ออกมา แล้วพุ่งเข้าหาหยางอี้ทันที ด้วยพลังของเขาแน่นอนว่าการพ่ายแพ้ต่อเด็กหนุ่มเบื้องหน้าไม่อยู่ในความคิดแม้แต่น้อย ปัง หยางอี้ปลดปล่อยพลังปราณทั้งหมดออกมา แล้วโคจรหัตถ์หลอมตะวันเข้ารับมือทันที ด้วยระดับที่ห่างกัน แน่นอนว่าเขาไม่ได้มีความประมาทเลยแม้แต่น้อย หัวหน้าทหารยามกระเด็นถอยหลังมาถึง3ก้าว ก่อนจะมองไปที่มือของหยางอี้อย่างไม่เชื่อสายตา ตัวเขา อยู่สูงกว่าหยางอี้ถึง3ระดับ เหตุใดเขาจึงพ่ายแพ้ให้กับ การปะทะกัน มองไปที่ใบหน้าของหยางอี้ ที่มุมปากของหยางอี้ปรากฏรอยยิ้มขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะกล่าวออกมา มีฝีมือเพียงแค่นี้ แต่ยังตั้งตนเป็นใหญ่ข่มเหงประชาชน เมื่อได้ยินคำเย้ยหยันจากอีกฝ่าย ใบหน้าของหัวหน้าทหารยามพลันบิดเบี้ยว ดำทะมึนด้วยความโกรธ ความอับอายต่อหน้าผู้คนเช่นนี้ เขาไม่สามารถยอมรับได้
เดรัจฉานหาที่ตาย
มันใช้กำลังทั้งหมดพุ่งเข้าหาหยางอี้ทันที หมายจะหักกระดูกอีกฝ่ายเป็นชิ้นๆ บัดนี้เขาไม่ออมมืออีกต่อไปแล้ว หยางอี้เมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายทุ่มสุดตัว ก็เร่งโคจรพลังทั้งหมดเช่นกัน ยังไงเสียตัวเขานั้นก็มีระดับน้อยกว่า หากปะทะกันจริงๆ เขาย่อมหนีไม่พ้นการบาดเจ็บแน่นอน แต่ก่อนที่ทั้งสองจะเข้าปะทะกัน ก็ได้มีเสียงของบางคนดังขึ้น หยุดเดี๋ยวนี้ นี่พวกเจ้ากำลังทำอะไรกัน ทั้งสองต่างชะงักก่อนจะหันไปทางต้นเสียง หัวหน้าทหารยามนั้นหน้าซีดเผือดทันที เขาหยุดมือแล้ววิ่งเข้าไปหาผู้ที่กล่าวถาม ผิดกับหยางอี้ที่เมื่อเห็นใบหน้าของผู้ที่เป็นต้นเสียง เขากลับบังเกิดรอยยิ้มขึ้นบนใบหน้า บัดนี้เขาชนะแล้ว คารวะท่านแม่ทัพ เกิดอะไรขึ้น เหตุใดจึงเกิดเรื่องเช่นนี้ อย่างไรก็ตามก่อนที่หัวหน้าทหารยามจะทันได้กล่าวสิ่งใดออกมา น้ำเสียงเล็กใสของดรุณีน้อยด้านข้างชายวัยกลางคนที่ถูกเรียกว่าท่านเจ้าเมืองนั้นก็ดังขึ้น ก่อนด้วยความตกใจ นั่นมันท่านพี่หยางอี้ เฟยหลง นามของชายวัยกลางคนซึ่งดำรงตำแหน่งแม่ทัพใหญ่แห่งเมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์ เขาละสายตาจากหัวหน้าทหารยามก่อนจะหันมายังเด็กหญิงตัวน้อยด้านข้าง นางมีใบหน้าที่งดงามแจ่มใสผิวขาวบริสุทธิ์ เพียงผู้คนมองมายังนางก็ราวกับว่าจะทำให้โลกใบนี้สดใส หยางอี้ เจ้าพูดอะไรเพ่ยเพ่ย เฟยหลงเอ่ยออกมาด้วยความสงสัย ปัดโธ่ท่านพ่อ นั่นไง ท่านพี่หยางอี้ บุตรชายเจ้าเมืองทาราสวรรค์ เพ่ยเพ่ยกล่าวออกมาพร้อมกับชี้ไปยังหยางอี้ ก่อนที่นางจะวิ่งเข้าไปหาเขาทันที เฟยหลงตอนนี้ เขากำลังยืนงงอยู่ กับที่พร้อมกับมองไปยังชายหนุ่มเบื้องหน้า มิใช่เขาไม่รู้จักหยางอี้ แต่นั่นก็5 ปีที่แล้วที่เขาได้เจอกับหยางอี้ ซึ่งตอนนั้นทางหยางจื่อซ่งได้มาติดต่อทำการค้ากับเมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์ จึงพักอยู่ในจวนแม่ทัพ ทั้งสองพูดคุยกันถูกคอจึงกลายเป็นสหายกันในที่สุด หลังจากนั้นหยางจื่อซ่งก็เดินทางมาที่เมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์อีกหลายครั้ง เพื่อทำการค้าระหว่างเมือง และครั้งล่าสุดก็เมื่อ1 ปีก่อน สำหรับเรื่องที่หยางอี้สูญเสียลมปราณนั้น ตัวเขาก็รู้ และก็ทำให้เขาตกใจไม่ใช่น้อย เพราะตอนเจอกันครั้งแรกนั้น หยางอี้เป็นดั่งอัจฉริยะรุ่นเยาว์ที่พอจะสามารถเทียบเคียงในระดับเดียวกับอัจฉริยะในเมืองหลวง และเมื่อได้เจอกับหยางอี้ในครานี้ ซึ่งเป็นเพียงเด็กหนุ่มที่ออกเดินทางมาเพียงลำพัง อีกทั้งยังมีลมปราณระดับก่อกำเนิด จึงทำให้เขาจดจำหยางอี้ไม่ได้ ถึงแม้ว่าหน้าตาจะมีเค้าลางอยู่บ้างก็ตาม เพ่ยเพ่ย เจ้าแน่ใจหรือว่านั่นคือเจ้าหนูหยางอี้ เฟยหลงถามขึ้นอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ อย่างไรก็ตามเพ่ยเพ่ยเพียงกล่าวออกมาด้วยความมั่นใจ และวิ่งไปใกล้จะถึงตัวชายหนุ่มแล้ว โธ่ท่านพ่อ ท่านพี่หยางอี้นั้นเป็นรักแรกของข้า เหตุใดข้าจะจำไม่ได้ สงสัยท่านจะแก่ไปแล้วจริงๆถึงได้จำไม่ค่อยได้ ความจำไม่ค่อยดีเอาเช่นนี้ ทางฝ่ายเฟยหลงนั้นเมื่อได้ยินคำพูดของนาง ก็ได้แต่เอามือกุมขมับกับนิสัยของนาง ภายในเมืองนี้มีเพียงสองคนเท่านั้นที่เขาเกรงกลัว ซึ่งหนึ่งคือฮูหยินของเขา และอีกคนคือเพยเพย มิได้เจอกันนาน เจ้าโตเป็นสาวแล้วนะเพ่ยเพ่ย หยางอี้พลันกล่าวทักทายด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม ท่านพี่หยางอี้ หากข้าโตขึ้นแล้ว เมื่อไหร่จะได้เป็นภรรยาของท่านเล่า เพ่ยเพ่ยกล่าวออกมาเสียงดังฟังชัด ทำให้หยางอี้เพียงยิ้มเจื่อนๆออกมา ก่อนจะมองไปยังเฟยหลงที่กำลังเดินพึมพำอะไรบางอย่างเข้ามาหาตน เฮ้อ หมดกันชื่อเสียงของข้า คารวะท่านลุงเฟย เฮ้อ เจ้าหลานตัวแสบ ข้านึกว่าเจ้าจะลืมไปเสียแล้วว่าข้าเป็นลุงของเจ้า ถึงได้ไม่ยอมบอกข้าแต่แรก เฟยหลงกล่าวออกมาก่อนจะมองไปยังเพ่ยเพ่ยที่ตอนนี้ได้ไปยืนเกาะแขนหยางอี้เสียแล้ว ทำให้เขาได้แต่ส่ายหัวออกมา <laughs> ท่านลุง ข้าต้องขออภัยด้วย แต่นั่นเป็นท่านเองที่จำหลานชายคนนี้ไม่ได้ หยางอี้กล่าวออกมาอย่างยิ้มแย้ม ทำให้เฟยหลงหน้าร้อนผ่าวก่อนจะกล่าวออกมาด้วยความเคอะเขิน ช่างเถอะช่างเถอะ เรื่องมันก็ผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป เดี๋ยวค่อยคุยกันที่จวนข้า เพ่ยเพ่ย เจ้าบอกพ่อว่าหิวไม่ใช่หรือ เฟยหลงกล่าวออกมาพร้อมส่งสายตาปรามบุตรสาวของตน เมื่อเห็นเช่นนั้น ทั้งหยางอี้และเพ่ยเพ่ยก็พลันหัวเราะออกมา ทั้งสามคนต่างมีความสุขที่ได้เจอกัน จนลืมไปเลยว่าตอนนี้ยังมีอีกคนที่ยืนหน้าซีดอยู่ราวกับศพ จริงสิ นี่ข้าลืมเจ้าไปได้อย่างไร หยางอี้มองไปยังซูหมิง หัวหน้าทหารยามที่พยายามจะทำตัวเป็นดั่งก้อนหินข้างทาง และภาวนาไม่ให้พวกเขาจำมันได้ ตัวมันนั้นอยากจะให้ทั้งสามมีความสุขจนลืมมันไปเสียจริงๆ คุณชาย ข้าไม่รู้จริงๆว่าท่านเป็นใคร ได้โปรดอภัยให้ข้าน้อยที่โง่เขลา มีตาหากมีแววไม่ ซูหมิงพลันเอ่ยออกมาอย่างนอบน้อม ใบหน้าจวบจนนิ้วมือของเขา ตอนนี้เต็มไปด้วยเหงื่อที่หลั่งไหลออกมาไม่หยุด เฮ้อ หากรู้ว่าข้าเป็นใครแล้วอย่างไร หากเป็นชาวบ้านธรรมดาจะทำเช่นนั้นได้หรอ หยางอี้กล่าวออกมาอย่างเย็นชา ยามที่จ้องมองไปยังมัน ไม่แน่นอนขอรับ ซูหมิงกล่าวออกมาด้วยเสียงสั่นเครือ ความหวาดกลัวเข้าเกาะกุมจิตใจของเขาจนหนวดสั่น เฮ้อ ท่านพ่อ จับมันไปประหารให้มันจบๆไปเลย ข้าอยากรีบกลับไปทานข้าวกับท่านพี่หยางอี้แล้ว เพ่ยเพ่ยกล่าวตัดบทออกมาอย่างรำคาญ นั่นทำให้ซูหมิงหน้าซีดขึ้นอีก คนทั้งเมืองแห่งนี้ต่างรู้ดีว่าคำพูดของฮูหยินและบุตรสาวของท่านแม่ทัพนั้น เป็นรองเพียงท่านเจ้าเมืองเท่านั้น เพ่ยเพ่ย พ่อจะทำแบบนั้นได้อย่างไร เอาเป็นว่าพวกเจ้าจับซูหมิงไปขังไว้ก่อน แล้วพรุ่งนี้ค่อยตัดสินโทษ เจ้าว่าอย่างไรล่ะหลานชาย เฟยหลงกล่าวออกมาพร้อมกับมองไปยังหยางอี้ เช่นนั้นก็ได้ขอรับ อย่างไรเสียข้านั้นก็เป็นเพียงคนนอก หลังจากจัดการธุระเสร็จไม่นาน ทั้งสามก็มุ่งหน้ากลับจวนแม่ทัพทันที เพ่ยเพ่ย เจ้าพาหยางอี้ไปรอในห้องโถงก่อน ข้าขอตัวไปจัดการธุระสักครู่ แล้วจะไปบอกแม่ของเจ้าให้ทำอาหารต้อนรับเจ้าหนูนี่ เมื่อแยกกันเพ่ยเพ่ยก็พาหยางอี้ไปยังห้องโถง ทั้งสองต่างคุยกันอย่างสนุกสนาน ส่วนทางด้านเฟยหลงตอนนี้กำลังคุยอยู่กับฮูหยินของเขาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด ฮูหยิน ท่านคิดว่าเราต้องแจ้งท่านเจ้าเมืองหรือไม่ ท่านพี่ อย่างไรเสียเราก็ต้องแจ้งไปยังท่านเจ้าเมือง ยังไงท่านเจ้าเมืองก็ยังรักหยางอี้ดั่งบุตรเช่นกัน หากมารู้ว่าเราปิดบัง จะกลายเป็นว่าจะเกิดการครหาผิดใจกันเอาได้ เฮ้อ ข้าไม่อยากจะคิดถึงเรื่องหลังจากนี้เลย เอาเถอะ ให้เจ้าหนูหยางอี้รับมือเอาก็แล้วกัน ทหาร เจ้าจงไปยังจวนของท่านเจ้าเมือง เพื่อแจ้งให้ท่านรู้ว่า ตอนนี้คุณชายหยางอี้จากเมืองธาราสวรรค์ได้พักอยู่ที่จวนของเรา เฟยหลงพลันนึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์เมื่อ5 ปีก่อน ที่หยางจื่อซ่งนำหยางอี้เดินทางมายังเมืองนี้บ่อยๆ ก่อนที่จะส่ายหัวออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ดูท่าครั้งนี้จวนแม่ทัพคงต้องถึงทีวุ่นวายอีกกระมัง ณ ห้องโถงจวนแม่ทัพเมืองพยัคฆ์เมฆาพิสุทธิ์ ท่านพี่หยางอี้กินอันนี้สิเจ้าคะ ท่านแม่ลงมือทำเองเลยนะ เพยเพยตักอาหารให้หยางอี้ แล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงออดอ้อน ก่อนที่จะส่งสายตาให้กับชายหนุ่มหยางอี้มองไปยังเฟยหลงและฮูหยินที่ทำเป็นไม่สนใจ เขาก็เข้าใจได้ทันทีว่าทั้งสองไม่คิดจะช่วยเขาเป็นแน่ สุดท้ายชายหนุ่มก็ทำได้เพียงเบี่ยงเบนถามเรื่องอื่นแทน เพยเพย ตอนนี้ลมปราณของเจ้าอยู่ที่ระดับใดแล้ว ข้านั้นน่ะรวบรวมลมปราณขั้นที่8ได้แล้วล่ะ ถือว่าดี เจ้านั้นอายุเพียง14มาถึงระดับนี้ได้แล้ว เก่งมาก เพยเพย หยางอี้กล่าวชมออกมา แต่เมื่อมองไปยังสายตาของเพยเพยแล้ว เขาพลันรู้สึกหลังเย็นเฉียบทันที ใช่แล้ว ข้าเก่งขึ้นขนาดนี้แล้ว ท่านจะไม่มีรางวัลให้ข้าสักหน่อยเหรอ จริงไหม ท่านพ่อ นางเน้นเสียง แล้วมองไปยังเฟยหลงที่กำลังนั่งคีบอาหารรับประทานอยู่เงียบๆ ทำให้เฟยหลงพลันสะดุ้งก่อนที่จะหันมายิ้มเหยเกให้กับหยางอี้ หลานชายก็ให้รางวัลเล็กๆน้อยๆแก่นางหน่อย 5 ปีที่ผ่านมานางก็ตั้งใจฝึกเป็นอย่างดีเลยนะ ใช่ๆ ท่านพ่อกล่าวถูกต้อง ข้ารักท่านที่สุดเลยท่านพ่อ เพยเพยรีบกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงใสแจ๋ว เมื่อได้ฟังเช่นนั้น หยางอี้ก็ถอนหายใจออกมา ก่อนจะกล่าวอย่างช่วยไม่ได้ เฮ้อ แล้วเจ้าอยากจะได้อะไรเป็นรางวัลล่ะ แต่งงานกับข้าไง ทั้งหยางอี้และเฟยหลงที่กำลังจิบชาอยู่พลันสำลักพ่นชาออกมาจากปากทันที ใครจะไปคิดว่าสาวน้อยคนนี้จะมีความกล้าถึงขนาดกล่าวเรื่องนี้ได้อย่างเปิดเผย เจ้าว่าอะไรนะ ข้าบอกว่าให้ท่านแต่งงานกับข้า เดี๋ยวเถอะเพ่ยเพ่ยเจ้าอายุเพียง14แถมยังเป็นสตรี เหตุใดถึงได้พูดเช่นนี้ เป็นฮูหยินที่กล่าวออกมา นางนั้นเหนื่อยใจกับนิสัยของลูกสาวคนนี้เสียจริง แต่สุดท้ายก็เป็นพวกนางเองที่เลี้ยงดูนางและตามใจจนกลายเป็นเด็กเอาแต่ใจเช่นนี้ ใช่แล้วเพ่ยเพ่ยเจ้าเป็นสตรี คราวหลังอย่าได้กล่าววาจาเช่นนี้อีก อีกอย่างพ่อว่ารอให้เจ้าโตกว่านี้ดีกว่าแล้วค่อยมาคิดถึงเรื่องนี้ ด้วยคำพูดของบิดามารดาทำให้นางเงียบลงไปก่อนจะบุ้ยปากเล็กน้อยพร้อมกับพึมพำออกมาอย่างขัดใจ ท่านพ่อท่านแม่ เหตุใดท่านทั้งสองจึงขัดข้าเช่นนี้ พวกท่านไม่อยากได้เขาเป็นลูกเขยหรือไง เฮ้อ เพ่ยเพ่ยที่ท่านทั้งสองพูดออกมาก็ถูกแล้ว ตอนนี้เจ้ายังเด็ก และข้าเองก็ยังอยากออกเดินทางฝึกยุทธไปทั่วโลกทั่วหล้า ดังนั้นข้ายังไม่คิดถึงเรื่องแต่งงานหรอก หยางอี้พลันกล่าวออกมาอย่างเหนื่อยใจ ตัวเขานั้นรักและเอ็นดูนางอย่างมาก ความสนิทสนมก็เรียกได้ว่าไม่น้อยแต่อย่างไรก็ตาม ด้วยการถูกเลี้ยงมาแบบตามใจเช่นนี้ รวมกับนิสัยที่ติดฮูหยินมาเต็มๆ ทำให้ไม่ว่าเขาจะพูดอย่างไร นางก็ไม่ได้สนใจบุกรุกเข้ามาหาอย่างเดียว จนสุดท้ายเขาก็ทำอะไรไม่ได้ หยางอี้มองไปยังเพ่ยเพ่ยที่กำลังจะร้องไห้ออกมา แล้วถอนหายใจ จะโทษนางก็มิได้ เพ่ยเพ่ยนั้นเป็นคุณหนูเอาแต่ใจที่ถูกเลี้ยงมาอย่างตามใจเสียทุกอย่าง คงได้แต่ต้องค่อยๆแก้ไขกันไป อย่าร้องไห้น่าเพ่ยเพ่ยเอาเป็นว่าพรุ่งนี้ข้าจะไปเดินเล่นกับเจ้าทั้งวันเลย เป็นไง หยางอี้กล่าวออกมาอย่างช่วยไม่ได้ ยอมเสียเวลาไปวันหนึ่งยังดีกว่าปล่อยให้ร้องไห้ เพราะอย่างไรเสียเขาก็ต้องไปหาซื้อเสบียงเพิ่มอยู่แล้ว และเขาก็ไม่ได้เจอนางมานานมาก ถึงแม้จะรู้ว่านางแกล้งทำท่าไปอย่างนั้น แต่เขาก็ตั้งใจจะใช้เวลากับนางสักเล็กน้อยก่อนที่จะออกเดินทาง จริงนะ ท่านพูดแล้วนะ ห้ามคืนคำนะ บัดนี้หน้าอันน่ารักของเด็กสาวพลันเปลี่ยนเป็นยิ้มแฉ่งทันที จริงสิ เรามาทานอาหารกันต่อดีกว่า หยางอี้กล่าวตัดบทออกมาก่อนจะเริ่มคีบอาหารเข้าปาก และสนทนาเรื่องต่างๆกับเฟยหลง เวลาผ่านไปบนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยบรรยากาศอันอบอุ่น ทั้งเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม ข้านึกออกแล้ว ท่านพี่หยางอี้ หากวันหนึ่งข้าแข็งแกร่งพอที่จะเดินทางร่วมไปกับท่านได้ ท่านต้องสัญญานะว่าจะแต่งงานกับข้า เพยเพยกล่าวออกมาทำให้หยางอี้พลันคิ้วกระตุก นึกถึงความวุ่นวายในอนาคตก่อนจะถอนหายใจออกมาอย่างช่วยไม่ได้ อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้กล่าวสิ่งใดออกมาทันที แต่มองไปยังใบหน้าของนางแล้วครุ่นคิดบางอย่าง เด็กสาวตัวน้อยคนนี้นับว่ามีพรสวรรค์อย่างแท้จริง จะเสียก็แต่ว่าเกิดมามีพ่อแม่ตามใจจึงเที่ยวเล่นซะเป็นส่วนใหญ่ ถ้าหากทำให้นางหันมาตั้งใจฝึกฝนได้ ก็คงจะเป็นเรื่องดีไม่น้อย ไว้ถึงวันนั้นเราค่อยมาคุยกันนะ จากนั้นทั้งสี่ก็ทานอาหารอย่างสนุกสนาน พูดคุยเรื่องต่างๆ เฟยหลงก็ไม่ลืมถามถึงสถานการณ์ในเมืองธาราสวรรค์ และเมื่อได้ฟังความจากหยางอี้ ทุกคนต่างตกตะลึงกับเรื่องที่เกิดขึ้น อีกสถานที่หนึ่งในเวลาเดียวกัน คุกที่ใช้ขังนักโทษของเมืองพยัคฆ์เมฆา ในห้องขังห้องหนึ่ง ปรากฏร่างของซูหมิงกำลังนั่งกอดเข่าอยู่ที่มุมห้อง ใบหน้าของเขานั้นต่างบิดเบี้ยวซีดขาวราวกับซากศพ ตัวเขาในตอนนี้ได้แต่สั่นกลัวมิอาจรู้ชะตากรรมในวันพรุ่งนี้ ฮ่าฮ่า ท่านหัวหน้าทหารยามผู้ยิ่งใหญ่ เหตุใดท่านจึงได้มาอยู่ในคุกสกปรกเช่นนี้เล่า อยู่ๆก็มีเสียงลึกลับดังออกมา ซูหมิงสะดุ้งตื่นจากความคิดวนเวียนภายในหัว และกล่าวออกมาอย่างตกใจ
ใคร ใครกัน นั่นใคร
ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่จำเป็นต้องรู้ว่าข้าเป็นใคร เพียงแต่ข้ามีข้อเสนอมาให้เจ้า
ข้อเสนอ อย่ามาล้อเล่น ตัวข้าจะเป็นเช่นไร ยังไม่รู้ เจ้าจะมาเสนออะไร อยู่ในนี้ข้าจะทำอะไรได้
ซูหมิงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ นี่เป็นเรื่องจริงที่แม้แต่ตัวเองยังไม่รู้ชะตาชีวิตที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ ความตายคือสิ่งที่น่ากลัวเสมอ ฮ่าฮ่า อย่าเพิ่งด่วนสรุปสิ หากข้อเสนอที่ข้าว่านั้นจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ได้ เจ้าจะว่าเช่นไรเล่า เสียงลึกลับยังคงกล่าวออกมาพร้อมกับหัวเราะ เมื่อได้ยินคำว่าออกจากที่นี่ นั่นทำให้หัวใจของซูหมิงพลันเต้นถี่ยิบทันทีราวกับแสงแห่งความหวังที่ส่องลงมา
ท่านว่าอย่างไรนะ
ออกจากที่นี่ หากเป็นความจริงข้าจะยินยอมทำตามที่ท่านสั่งทุกอย่าง
ฮ่า ดี